สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอากันค่ะ ซึ่งสระอาของเรานะคะออกเสียงว่าอา ตัวอย่างเช่นนะคะ ก อา กา กาหมายถึงกาน้ำ หรือว่าสัตว์ประเภทหนึ่งที่เราเรียกกันว่าอีกานั่นเองค่ะ ขอ อา ขา หมายถึงขาของเรานั่นเองค่ะ งอ อา งา หมายถึงงาของช้าง ตอ อา ตา หมายถึงคุณตาของเรา หรือถ้าเป็นอวัยวะก็หมายถึงดวงตาของเรานั่นเองค่ะ ชอ อา ชา ชาหมายถึงเป็นต้นไม้ประเภทหนึ่งที่เอามาทำเครื่องดื่มก็คือชา ใบชาและน้ำชานั่นเองค่ะ มอ อา มา หมายถึงการเดินทางมานั่นเอง ทอ อา ทา หมายถึงการทาครีม ทายา หรือทาสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไปบนผิวหนังนั่นเอง ลอ อา ลา หมายถึงสัตว์ประเภทหนึ่งค่ะ มีลักษณะคล้ายม้าแต่ขนาดเล็กกว่า ยอ อา ยา หมายถึงยาที่ใช้ในการรับประทาน หรือเป็นยาประเภทอื่นๆที่สำหรับใช้กับสัตว์หรือพืชชนิดต่างๆค่ะ หอ อา หา หมายถึงการค้นหาบางสิ่งบางอย่าง ต่อไปเราจะอ่านเป็นคำกันนะคะ สำหรับคำที่ผสมด้วยสระอา กา ขา งา ตา ชา มา ทา ลา ยา หา และต่อไปเป็นคำที่ผสมสระอาสองพยางค์ค่ะ รอ อา รา พอ อา คา ราคา หมายถึงสิ่งของชนิดต่างๆที่เขากำหนดราคาเอาไว้แล้ว วอ อา วา จอ อา จา วาจา หมายถึงคำพูดหรือสิ่งที่เราพูดออกมา พอ อา พา สอ อาสา ภาษา อย่างเช่น คนไทยใช้ภาษาไทยในการสื่อสาร ทอ อา ทา ยอ อา ยา ทายา หมายถึง การใช้ครีมต่างๆในการทาไปที่ผิวหนังนั่นเอง สอ อา สา ลอ อา ลา ศาลา หมายถึงอาคารหรือบ้านขนาดเล็กนั่นเองที่ใช้ในการพักผ่อนค่ะ ต่อไปเป็นการทบทวนการฝึกอ่านคำที่ประสมสระอากันค่ะ กา ขา งา ตา ชา มา ทา ลา ยา หา ราคา วาจา ภาษา ทายา ศาลา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราอ๋อแล้วก็อย่าลืมโหลดใบงานที่ใช้ประกอบการสอนได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ